สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนสยาม ไฟ มานี่มาถึงนี่แล้วนะคะ ไฟ อันนี้เป็นน้ำจากเทศบาล หมดไปแล้วค่ะทั้งนั้น สกายก็มาบึง เป็นรถน้ำจากเทศบาลนะคะ มาเร็วอยู่ แต่ว่าไฟนี่คือลุกลามไปแล้วนะคะ ข้างบนเขา ไม่รู้เกิดจากมือบอลตัวไหน อย่าเบาได้พุงออกพอดี อันนี้เป็นบริเวณโรงเรียนนะคะ โรงเรียนสยามนี่คืออยู่ติดเขา นี่ดูใบไม้ ผู้ใหญ่ประกาศนะคะตะกี้ประกาศให้ชาวบ้านมาช่วยกัน คือผู้ใหญ่นี่อยู่ในขณะปฏิบัติหน้าที่คือ เป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะคะปีกมาไม่ได้เลยเพราะว่าใกล้จะหมดเวลาลงคะแนนแล้ว แต่ชาวบ้านก็มาเยอะค่ะ ผู้ใหญ่แจ้งไปที่เทศบาลก็มาอย่างไวเหมือนกัน แต่ชาวบ้านไวกว่า สายดับแบบนี้นะคะ ด้านโน้นก็จะเป็น รถ นี่ โอ้พ่อหนิง นึกว่าเพ้อ พ่อหนิงพ่อหนิง อันนี้ไม้ เสาโรงเรียนเก่า มันจะขึ้น ไฟมันจะขึ้นเร็วมาก อากาศร้อนประกอบกับ หญ้าเพก เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี คงจะลุกลาม ไม่รู้ผู้ใหญ่น่าจะแจ้งไฟป่าไปแล้วนะคะ มีชาวบ้านขึ้นไปดูข้างบนเขาบอกว่าเอาไม่อยู่แล้วข้างบน โอ้ยแต่ละได้ไปนอนเฝ้าสวนยางแมลง ทางน้ำอีบาทนี้ ตรงเป็นลุงเนี่ยเขาฉีดน้ำนะคะ เป็นรถน้ำจากเทศบาลเดี๋ยวผู้ใหญ่มาไปบอกผู้ใหญ่ก่อน
ไปล่ามไป พาไปในเด้อหัว พาไปเนี่ย ไปเบิ่งน้ำข่าวในเด้อพี่น้อง ดึงสายไฟของกันนี่ ใส่นะ พอเติมเรามันกว้างอยู่มันเราเนี่ย เบิ่งอันตัวอย่างมันหลอก
ทางหึ่นนะบ่ ตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะคะ จะมี รอดูอีกคือบริเวณด้านโน้นนะไฟกำลังลุกลามไป ไม่รู้จะไปถึงไหน
นะครับจะเสียทางน้ำ ไว้
มี พี่น้องชาวกกตูมนะคะมาด้วย เขามาเฮือนงานบ่ ก็เลยมาเถอะ
เขาเป็นไฟป่า
อ๋อ
เป็นเจ้าหน้าที่ไฟป่า
เหรอ คนละนึกว่าเขามาเฮือนงานแล้วก็มาช่วย ไปฮอดซิเลอร์แล้วพอตอยไฟนะ ทางน้ำอีมองหนึ่งระวังนะ ฮะ ขึ้นไปมองซอยกลางบ้านตรงขึ้นไปเลยแต่ว่าอันเวลาอัน เอาหน้าขึ้นถอยมาบอกมันอันนี้อยู่ทางก้นบ่หรืออยู่ทางเลออัน เอาทั้งเลอขึ้นก็ได้แต่ว่าเบิ่งรถคือใหญ่แท้ละหลุมอยู่บ่ทาง อันมันหอมๆหนึ่งแหละ ทางขึ้นโคกนั่นล่ะบ่ อ้าวโซนยางเลยบ่ โอ้ยเนี่ยพอไปท่าเบาะรถค่ะ เดี๋ยวไปที่ ถังน้ำนะคะที่โคกต่อ คือไฟจะไปทางโน้น อันนั้นก็ป้าหญ้าเพกทางเบิด เดี๋ยวเราไปรออยู่ที่โน่นกัน เนี่ยค่ะ โรงเรียนสยามทุกปีทุกปีทุกปีนะคะแต่วันนี้คือ เกิดจากคนนั่นแหละเพราะว่าไฟนี่เกิดจากบริเวณใกล้ๆนี่เองอะ่ะซึ่งไม่รู้ใครมือบอลนะคะ ขอประนามเลยแล้วกันเพราะว่าวันนี้ที่ยุ่งมากนะคะทั้งงานขาวดำทั้ง การเลือกตั้งนะคะผู้ใหญ่ผู้ช่วย ก็ไปทำหน้าที่ตรงนั้น แต่ผู้ใหญ่ก็วิ่งหน้าวิ่งหลังนะคะวิ่งมาดูอยู่ นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวไปดูที่โคกต่อสวัสดีค่ะ